ป้ายยากระเป๋ารุ่นอลิสสองสีใหม่สุดฮอตจากแบรนด์ COZII Red Maroon และ Grey Chergay
เป็นสองสีพิเศษที่ทาง COZII เลือกมาแล้ว ว่าใครถือก็ดูสวยดูมั่นใจ
และ
สาวๆก็เรียกร้องให้กลับมา restock กันมากที่สุดในตอนนี้ดูกันค่ะว่าแต่ละสีจะสวยขนาดไหน
มา Alice Red Maroon
สีแดงก่ำให้ feel หรูอบอุ่น แต่แฝงพลังและความมั่นใจ เมื่อมาอยู่ในดีไซน์ทรงบาเก็ตของรุ่นอลิสซึ่งมีความเป็นเอกลักษณ์ยิ่งส่งให้กระเป๋าและลุคของสาวๆดูโดดเด่นมีสไตล์ขึ้นมาทันทีค่ะ
Alice
Grey Chergay สีเทาอ่อนละมุนเรียบหรูคลาสสิกดูแพงต้องสีนี้เลยค่ะอะไหล่สี light gold ผสมผสานกับตัวกระเป๋าได้อย่างลงตัว เสริมลุคให้ดู old money สีนี้คือสีที่ใช้ได้ทุกวัน ไม่ว่าจะลุคไหน
ก็เติมความหรู
เพิ่มความมั่นใจให้กับทุกลุคค่ะ มาพร้อมสายสะพายถึง 2 เส้น
Shoulder strap
ที่สามารถปรับระดับได้ หยิบมาสะพายเมื่อไหร่ก็สวยลงตัว Cross body strap สายสะพายยาวที่สามารถปรับระดับได้ เพิ่มความคล่องตัวได้ในทุกวัน ตัวกระเป๋ามีขนาดที่กำลังดี ด้านในกว้างใส่ของได้ครบ โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์เครื่องสำอางและยังมีพื้นที่ให้สามารถใส่อย่างอื่นได้อีก เรียกได้ว่าเป็นใบที่ทั้งสวยทั้ง functional ครบจบในใบเดียวเลยค่ะสองสีสุดพิเศษนี้จะเปิดขายพร้อมกันในวันพุธที่ 11 มิถุนายน เวลาเที่ยงตรง ขอบอกว่าเป็นซองสีที่ขายหมดไวมาก ตั้งเวลาแล้วรอกดสั่งซื้อพร้อมกันได้เลย สินค้ามีจำนวนจำกัดห้ามพลาดนะคะ